พลตรียุทธนามีทิพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 ค่ะได้ให้การต้อนรับน้องๆเยาวชนจากกองทัพภาคที่ 4 ที่ได้เดินทางมาทัศนศึกษาในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ซึ่งเป็นโครงการตามดำริของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่ได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนค่ะในการเดินทางไปศึกษาและเรียนรู้วัฒนธรรมในพื้นที่สำคัญของประเทศเพื่อสร้างการรับรู้ที่ดีและถูกต้องให้กับเยาวชนนำประสบการณ์ที่ได้ไปประยุกต์ใช้พัฒนาตนเองสร้างประโยชน์ให้สังคมต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะได้เดินทางไปที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาตำบลโนนสูงโดยมีพลตรีนรทิพย์ โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีให้การต้อนรับพร้อมกับบรรยายสรุปภารกิจและผลการปฏิบัติที่สำคัญของหน่วยค่ะในบทบาทของกองกำลังป้องกันชายแดนตามพันธกิจ 3 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก โอกาสนี้นะคะได้นำเยาวชนเยี่ยมชมกิจกรรมภายในโครงการทหารพันดีกองพลทหารราบที่ 3 พร้อมกับให้คำแนะนำในการปฏิบัติเพิ่มเติมค่ะเพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้โครงการเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมกับเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายรามสูรซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์สมัยสงครามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทหารอเมริกันค่ะได้ก่อสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี 2507 ก่อนที่จะเดินทางทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนและพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีตามลำดับค่ะ
เป็นยังนักศึกษาจากเดินสำรวจท่านก็บังเอิญไปสะดุดด้านต้นค่ะทำให้สังเกตเห็นเศษภาชนะหินเผาอยู่ตามพื้นท่านก็ได้เกิดความสนใจค่ะก็ได้ทรง